สวัสดีค่ะ ในวันนี้หญิงขอพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ของบัณฑิตนิติศาสตร์ผู้สดใส และใจดีที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายโดยน้ำมือของผู้ชายที่ไร้ซึ่งสำนึกและเมตตา หลังจากพยายามติดตามเป้าหมายมาหลายครั้งแต่ล้มเหลว ขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านตามเส้นทางที่เธอคุ้นเคย แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ หญิงสาวธรรมดา กับจุดจบที่ไม่มีใครควรเจอ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ หญิงขอพาทุกท่านเดินทางไปยังย่านตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมืองอิลฟอร์ด เมืองขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยหนึ่งในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในย่านนี้มานานหลายทศวรรษก็คือครอบครัวอารีนา และในวันนี้หญิงจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนี้ ที่เธอนั้นมีชื่อว่า Zara Aleena เธอเป็นหญิงสาวอายุ 35 ปี เธอเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีเมตตา และเชื่อมั่นในความยุติธรรมและอิสรภาพ ซาร่าเกิดในช่วงฤดูหนาวของปี 1986 ในย่านอิลฟอร์ด ครอบครัวของเธอย้ายมาจากประเทศปากีสถานในปี 1968 โดยปู่ย่าตายายของเธอได้ตั้งรกรากใหม่ในดินแดนแห่งนี้ และได้สร้างครอบครัวใหญ่ที่มีลูกทั้งหมด 5 คน ซาร่าเป็นลูกสาวคนแรกของแม่ ซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวหลายรุ่นอย่างอบอุ่น ครอบครัวของเธอมอบความรัก ความเข้าใจ และการศึกษาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการพาเธอไปท่องเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์ และแกลเลอรี่ต่างๆทั่วประเทศอังกฤษ รวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวยุโรป เธอเติบโตมาในครอบครัวที่รักการเดินทาง เธอจึงหลงใหลในโลกกว้าง และมักมองหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ในวัยเด็ก ซาร่าเป็นเด็กสาวที่ร่าเริง สดใส และเปี่ยมล้นไปด้วยมิตรไมตรี เธอสนใจแทบทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ซาร่าชื่นชอบกิจกรรมหลากหลาย ทั้งบัลเล่ต์ แท็ปแดนซ์ ว่ายน้ำ หรือแม้แต่การแต่งตัวเล่นบทบาทสมมุติ แต่สิ่งที่เธอมีพรสวรรค์เป็นพิเศษ ก็คือการเล่นไอซ์สเกต ซึ่งเธอทำได้อย่างโดดเด่นเกินวัย จนใครหลายคนต่างประทับใจ เมื่อซาร่าอายุได้ 5 ขวบ เธอใฝ่ฝันอยากเป็นทนายความ และเธอไม่เคยละทิ้งจากเป้าหมายนั้น โดยความภาคเพียรและความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครเทียบได้ จึงทำให้ในปี 2022 ซาร่าเรียนจบหลักสูตรกฎหมายได้อย่างที่ตั้งใจไว้ และกำลังเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในฐานะทนายความฝึกหัด เธอเริ่มทำงานที่ศาลยุติธรรมแห่งราชวงศ์ โดยมีเป้าหมายที่จะฝึกงานให้ครบ 2 ปี เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตเป็นทนายความเต็มตัว นอกจากความมุ่งมั่นในสายอาชีพแล้ว ซาร่าก็ยังอุทิศตนช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่หลบหนีจากความรุนแรง และยังเป็นอาสาสมัครในโรงทานแจกอาหาร ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้ไร้บ้านโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เธอเป็นคนเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ มองเห็นและใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม และในอีกมุมที่อบอุ่นไม่แพ้กัน ซาร่ายังเป็นทาสแมวตัวยง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนใกล้ชิดเธอรู้กันดี แม้ซาร่าจะทุ่มเทให้กับงานและจิตอาสา แต่เธอก็ไม่เคยละเลยบทบาทลูกและหลานที่ดี เธอใส่ใจดูแลแม่และยายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมอาหาร ยา หรือว่าการเป็นเพื่อนคุยในแต่ละวัน จนกระทั่งในเย็นของวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2022 อากาศในอังกฤษอบอุ่น อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส ซาร่านัดพบเพื่อนที่ผับท้องถิ่น ทั้งสองรับประทานอาหารเย็นและดื่มกันเล็กน้อย ก่อนที่จะย้ายไปที่บาร์แห่งหนึ่งในละแวกนั้น เมื่อใกล้เที่ยงคืน ซาร่าตัดสินใจไม่ดื่มแอลกอฮอล์ต่อ และเลือกดื่มแค่น้ำเปล่าแทน เธอให้ความสำคัญกับบทสนทนาในคืนนั้นมากกว่าเรื่องอื่นๆ สำหรับซาร่า มันเป็นแค่วันอาทิตย์ธรรมดาธรรมดา ที่ใช้เวลากับเพื่อนในแบบเรียบง่าย ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันต่อ หญิงก็ต้องขอพาไปทำความรู้จักกับชายคนนี้กันก่อนค่ะ Jordan Mcsweeney ชายวัย 29 ปี ที่มีบุคลิกแข็งกร้าวและก้าวร้าว โดยมักจะมีพฤติกรรมชกต่อยและทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยมือเปล่า เขามีประวัติอาชญากรรมถึง 28 ครั้ง รวมทั้งหมด 69 ข้อหาตั้งแต่ปี 2006 ซึ่งรวมถึงการกระทำที่มีแรงจูงใจทางเชื้อชาติ การขับขี่โดยประมาท ไปจนถึงการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจและการใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น จอร์แดนเริ่มต้นเส้นทางอาชญากรรมตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น สำหรับเขา การถูกจำคุกไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัว แต่กลับเป็นเรื่องปกติในชีวิต เนื่องจากเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่หลังกำแพงคุกเหล่านั้นมาตลอด และในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2022 จอร์แดนก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ หลังจากที่ได้รับโทษเพียงบางส่วนเท่านั้น และเพียง 4 วันถัดมา เขาก็ย้ายไปอาศัยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งในรถบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในงานแฟร์ภายในสวนสาธารณะวาเลนไทน์ที่ตั้งอยู่ใจกลางย่านอิลฟอร์ด หลังจากที่จอร์แดนได้รับการปล่อยตัว เขามีหน้าที่ต้องเข้ารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติตามเงื่อนไขการปล่อยตัว แต่ทว่าเขาไม่ทำตามข้อกำหนดนั้นเลย ทั้งที่ได้รับการเตือนหลายครั้ง ว่าหากฝ่าฝืนเงื่อนไขนี้ เขาจะต้องถูกจับกุม แล้วก็กลับเข้าไปคุกอีกครั้ง และด้วยเหตุนี้ ใบอนุญาตปล่อยตัวของเขาจึงถูกเพิกถอนในวันที่ 24 มิถุนายน อย่างไรก็ตาม แม้จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตปล่อยตัว แต่จอร์แดนก็ยังคงเดินวนเวียนอยู่ในเมืองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นคืนวันเสาร์ หรือว่า2 วันหลังจากที่ใบอนุญาตปล่อยตัวของเขาถูกเพิกถอน จอร์แดนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดื่มอย่างหนักที่ผับในย่านอิลฟอร์ด ซึ่งบังเอิญเป็นผับเดียวกับที่ซาร่าและเพื่อนของเธอไป ตลอดทั้งคืนเขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการตามรังควานผู้หญิง พูดจาล่วงเกิน และหาเรื่องทะเลาะกับแขกคนอื่นๆ จนในที่สุดเขาก็ถูกไล่ออกจากผับเวลาประมาณ 5 ทุ่ม หลังจากที่เขาไปลวนลามพนักงานหญิงคนหนึ่ง หลังจากถูกไล่ออกจากผับในคืนนั้น จอร์แดนก็เดินโซซัดโซเซไปทางทิศเหนือ มุ่งหน้าสู่ถนนแครนโบกโดยอยู่ในสภาพมึนเมาอย่างหนัก ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นว่า เขานั้นเกือบถูกรถบัสชนกลางถนน และไม่นานหลังจากนั้น ก็เกือบโดนรถอีกคันเฉี่ยวเข้าอย่างจัง และเวลาประมาณเที่ยงคืน กล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพจอร์แดนได้อีกครั้ง แต่ทว่าคราวนี้ เขากำลังสะกดรอยตามหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ทราบชื่อ และเมื่อผู้หญิงคนนั้นเริ่มรู้สึกตัวว่ากำลังถูกติดตาม เธอก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในร้านค้าไกลๆ หวังว่าให้ผู้คนในร้านนั้นเป็นที่พึ่ง แต่จอร์แดนก็ไม่ถอย ตามเข้าไปในร้านอย่างหน้าตาเฉย ก่อนที่จะเดินออกมายืนดักรอที่หัวมุมถนนอย่างใจเย็น และเมื่อหญิงสาวคนนั้นเดินออกจากร้าน จอร์แดนก็เริ่มตามเธออีกครั้ง หญิงสาวจึงตัดสินใจวิ่งหนีไปตามตรอกเล็กๆข้างทาง แต่ถึงอย่างนั้น จอร์แดนก็ยังคงเดินตามอย่างไม่ลดละ และโชคดีมากๆ ที่หลังจากที่เธอถูกสะกดรอยตามมานานถึง 21 นาที หญิงสาวคนนั้นก็สามารถวิ่งหนีเขาไปได้สำเร็จ แต่ทว่าเรื่องยังไม่จบแค่นั้น เนื่องจากจอร์แดนไม่ยอมเลิกรา เขาหันไปมองเหยื่อรายใหม่แทน เขาเตร่ไปตามท้องถนนอยู่อีกนานกว่า1 ชั่วโมง และพยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน ซึ่งทุกคนก็ต่างปฏิเสธ และแสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเขา จนในเวลาประมาณ 01:56 น.จอร์แดนก็พบเหยื่อรายที่สอง เขาเริ่มติดตามหญิงสาวคนนั้นไปตามถนนนอร์ทบรูคโดยที่สะกดรอยตามเธอไปอย่างเงียบๆเป็นเวลาหลายนาที ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นว่ามีชายสองคนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ซึ่งดูเหมือนจะสังเกตเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่พวกเขากลับไม่ทำอะไรเลย ไม่เข้าไปช่วยเหลือหรือแม้แต่แจ้งเหตุใดๆ โชคดีที่ไม่นานหลังจากตีสองหญิงสาวคนนั้นก็เริ่มรู้สึกตัวว่ากำลังถูกติดตาม เธอหันกลับมาและสบตากับจอร์แดนพอดี ขณะที่เขาเกือบเดินชนเสาไฟฝั่งตรงข้าม แม้เหตุการณ์นี้จะไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ แต่มีรายงานว่าจอร์แดนพยายามแสร้งทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็เดินแซงหน้าเธอไป ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในถนนใกล้เคียง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการดักรอเพื่อโจมตีเธอ อย่างไรก็ตาม โชคดียังเข้าข้างเธออีกครั้ง เมื่อเธอกลับถึงบ้านและสามารถเข้าไปในตัวบ้านได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่จอร์แดนจะมีโอกาสลงมือทำร้าย ตัดภาพกลับมาที่ซาร่า ขณะนั้นเธอกำลังเดินทางออกจากร้านแชมป์สปอร์ตบาร์ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเธอ ด้วยความที่ระยะทางไม่ไกลนัก ซาร่าจึงตัดสินใจเดินทางกลับเอง ส่วนเพื่อนของเธอเลือกเรียกแท็กซี่กลับบ้าน หลังจากกล่าวลาเพื่อน ซาร่าก็เริ่มเดินทางกลับบ้าน แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เธอก็เดินสวนทางกับจอร์แดน ชายแปลกหน้าที่ในคืนนั้นออกตระเวนหาเหยื่อ จอร์แดนเริ่มเดินตามซาร่าอย่างเงียบๆ และเข้าใกล้เธอขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอเดินมาถึงบ้านหลังหนึ่งบนถนนแคลนบรูคบ้านหลังนั้นมีพื้นที่หน้าบ้านกว้าง และมีถนนทางเข้าเป็นลานปูอิฐ แต่ณจุดนั้นเอง จอร์แดนก็ได้จู่โจมซาร่า เขาทำร้ายร่างกาย และล่วงละเมิดทางเพศเธออย่างรุนแรงเป็นเวลานานเกือบ 9 นาทีจนเธอนั้นหมดสติไป จากนั้นเขาก็ทิ้งร่างของเธอไว้ แล้วก็กลับมายังจุดเกิดเหตุถึง2 ครั้ง พร้อมกับเหยียบร่างของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างโหดเหี้ยม นอกจากนี้ จอร์แดนก็ยังขโมยโทรศัพท์มือถือ กุญแจ กระเป๋าเงิน กางเกงแร็กกิ้ง และชุดชั้นในของเธอไปอีกด้วย ซึ่งภายหลังถูกพบทิ้งไว้ใกล้จุดเกิดเหตุ เมื่อก่อเหตุเสร็จ จอร์แดนก็กลับไปยังที่พักทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาไม่อาจหนีกล้องวงจรปิดไปได้ เนื่องจากมีกล้องมากกว่า 10 ตัวจับภาพการเคลื่อนไหวของเขาไว้ได้อย่างชัดเจน รวมถึงภาพที่เขาปีนข้ามรั้ว เดินอ้อมไปทางเรือเก็บของและริมทะเลสาบในบริเวณใกล้เคียง ต่อมาเวลาประมาณ 02:38 น.กล้องวงจรปิดอีกตัวจับภาพจอร์แดน ขณะกำลังเดินกลับไปยังที่พักของเขา และมาถึงที่นั่นเวลาประมาณ 02:47 น.แล้วเมื่อถึงช่วงเช้าของวันถัดมา กล้องวงจรปิดอีกตัว ก็สามารถจับภาพเขาขณะนำเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดไปทิ้งลงถังขยะที่อยู่ใกล้กับจุดจำหน่ายตั๋วในงานแฟร์ ในเวลาใกล้เคียงกัน ร่างของซาร่าก็ถูกพบด้วยคนแปลกหน้าจำนวน 4 คนที่เดินผ่านมา พวกเขารีบโทรแจ้งรถพยาบาลทันที เมื่อทีมแพทย์ฉุกเฉินมาถึง พวกเขาก็พยายามช่วยชีวิตเธออย่างสุดความสามารถ ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจก็บินวนเหนือจุดเกิดเหตุเพื่อค้นหาตัวผู้ก่อเหตุ แม้จะมีความพยายามช่วยเหลือเต็มที่ รวมถึงการผ่าตัดนานกว่า 5 ชั่วโมง แต่สุดท้ายซาร่าก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันนั้น เนื่องจากร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอได้รับบาดเจ็บมากถึง 46 จุด รวมถึงบาดแผลฉกรรจ์จากแรงกระแทก การฉีกขาด และรอยฟกช้ำจำนวนมาก ผลการสอบสวนพบว่า จอร์แดนใช้ส่วนหนึ่งของราวลูกกรงเป็นอาวุธ และพลาดท่าทิ้งรอยนิ้วมือไว้ในจุดเกิดเหตุ ซึ่งนำไปสู่การยืนยันตัวได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากประวัติอาชญากรรมของเขาถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลของตำรวจอยู่แล้ว และในที่สุดเพียง 37 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ Jordan Mcsweeney ก็ถูกจับกุมที่รถบ้านของเขาภายในงานแฟร์ ต่อมาเมื่อครอบครัวและเพื่อนๆของซาร่าทราบข่าวการเสียชีวิต ต่างก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ ทุกคนตกอยู่ในความโศกเศร้าอย่างสุดหัวใจ เพราะเธอไม่ใช่แค่คนที่พวกเขารัก แต่ยังเป็นหญิงสาวที่มีความหวัง มีอนาคต และเปี่ยมไปด้วยความฝัน รายงานผลชันสูตรศพเปิดเผยว่า ซาร่าเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่สมองอย่างรุนแรง การขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน และการเสียเลือดจำนวนมาก นอกจากนี้ หลักฐานที่พบบนร่างกายของจอร์แดนยังยืนยันว่า ซาร่าได้ต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ด้วยความแตกต่างทางร่างกาย ส่วนสูง น้ำหนัก และพละกำลังของเขา เธอแทบไม่มีโอกาสรอดเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม คดีของซาร่าได้จุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมมากมาย ผู้คนจำนวนมากนำดอกไม้และเทียนไปวางณจุดเกิดเหตุ เพื่อแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเธอ และนอกจากนี้ ขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรี Million Women Rights ก็ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุน พร้อมกับเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหยื่อ แม้คดีของซาร่าอาจไม่ได้รับความสนใจในระดับนานาชาติ เหมือนกรณีของซาร่าเอเวอราร์ดหรือแกปปี้เปอร์ติโต แต่เสียงของสังคมก็ยังคงดังพอทำให้หลายร้อยคนออกมาเดินขบวนแสดงจุดยืนบนท้องถนน และเมื่อรายละเอียดของฆาตกรถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน เสียงเรียกร้องของความยุติธรรมก็ยิ่งดังกึกก้องขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มัดตัวจอร์แดนได้อย่างแน่นหนาแล้ว ตำรวจก็ยังพบรองเท้าและกางเกงยีนเปื้อนเลือดที่เขานำไปทิ้ง ซึ่งกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด โดยภาพเหล่านั้นปรากฏชัดเจนว่า จอร์แดนไม่มีแม้แต่ความรู้สึกสำนึกผิด ไม่รู้สึกเสียใจ และไม่มีความละอายใจใดๆต่อสิ่งที่เขาทำลงไปเลยแม้แต่น้อย หลังจากถูกจับกุมและถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจ จอร์แดนพยายามอ้างเหตุผลเพื่อเบี่ยงเบนความผิด โดยเขากล่าวว่าตนเองกำลังใช้ยาเพื่อรักษาโรคสมาธิสั้น และอ้างว่าตนป่วยเป็นโรคบุคลิกภาพแยก นอกจากนี้ยังบอกว่าเพิ่งถูกสุนัขกัด แต่กลับปฏิเสธการรักษาจากเจ้าหน้าที่แพทย์ที่ดูแล และยิ่งไปกว่านั้น เขายังแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวและไม่ให้ความร่วมมือ โดยเริ่มข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายในสถานี และเมื่อถูกสอบสวนเกี่ยวกับการฆาตกรรม จอร์แดนก็ถึงกับหาวเสียงดัง แล้วก็พูดอย่างไม่ใยดีว่า พวกคุณทำให้ฉันเบื่อ การสอบสวนกับเขาจัดขึ้นถึง 3 ครั้ง ตลอดช่วงหลายวันและหลายเดือนหลังเกิดเหตุ แต่จอร์แดนก็ยังคงแสดงออกถึงความไม่แยแส ไม่สำนึกผิด และไม่รู้สึกถึงความเลวร้ายของสิ่งที่ตนกระทำลงไป เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย Jordan Mcsweeney เขาก็ยอมรับสารภาพผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายและฆาตกรรมซาร่า และการที่เขารับสารภาพทำให้คดีนี้ไม่ถูกนำขึ้นพิจารณาในชั้นศาลอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถึงกระนั้น จอร์แดนก็ยังคงทิ้งร่องรอยของความเจ็บปวด และความขยะแขยงให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม จอร์แดนเขาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความผิดของตนเอง ปฏิเสธที่จะมาปรากฏตัวต่อศาลในวันพิพากษาโทษของตนเอง ดังนั้นผู้พิพากษาจึงให้ความเห็นว่า แม้จะไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเขาวางแผนการฆาตกรรมไว้ล่วงหน้า แต่จำเลยได้จงใจออกตามหาเหยื่อที่เปราะบาง เพื่อกระทำความรุนแรงโดยเจตนาอย่างโหดเหี้ยม และอย่าลืมว่า Jordan Mcsweeney ไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อวงจรอาชญากรรม เขาเคยมีประวัติอาชญากรรมมากมายมาก่อนหน้านี้ แม้คดีของซาร่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเพศ แต่หากย้อนกลับไปในระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมา เขาเคยใช้ความรุนแรงกับอดีตคู่รัก และยังเคยก่อความไม่สงบอยู่บ่อยครั้งในระหว่างที่เขาถูกคุมขังในเรือนจำอีกด้วย แม้เขาจะอ้างว่าเป็นโรคสมาธิสั้น และมีปัญหาด้านบุคลิกภาพ แต่ความจริงก็คือ เขาไม่เคยร้องขอการตรวจวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ และไม่มีเอกสารทางการแพทย์ใดๆมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขาเลย นอกจากนี้ศาลยังได้ระบุว่าจอร์แดนเป็นบุคคลที่มีปัญหาการปรับตัวเข้ากับสังคม และขาดทักษะในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น และเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดการดูแล รวมถึงเคยเผชิญกับการล่วงละเมิดทางเพศในวัยเด็ก ทว่าผู้พิพากษาเน้นย้ำว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับอาชญากรรมอันโหดร้ายที่เขาก่อขึ้น และในที่สุด Jordan Mcsweeney ก็ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ตามกฎหมายของสหราชอาณาจักรสำหรับคดีฆาตกรรม โดยมีระยะจำคุกขั้นต่ำก่อนพิจารณาปล่อยตัวได้ที่ 38 ปี ต่อมาผู้พิพากษาก็ได้กล่าวโดยมีใจความประมาณว่า การที่จำเลยปฏิเสธไม่ขึ้นมาฟังคำตัดสินของศาล รวมถึงผลกระทบอันเลวร้ายที่เขาก่อไว้ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ชายผู้พรากชีวิตของ Zara Aleena ไปนั้น ไม่มีแม้แต่ความกล้าหาญหรือว่าความรับผิดชอบใดๆเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม ระยะเวลาที่จอร์แดนถูกควบคุมตัวก่อนการตัดสินโทษ จะถูกนับรวมเป็นโทษในคดีความผิดเดิมของเขา ไม่ใช่ในคดีฆาตกรรมซาร่า ดังนั้นโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยมีขั้นต่ำ 38 ปี จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม ปี 2022 ซึ่งหมายความว่าเขาจะมีสิทธิ์ขอยื่นพิจารณาเพื่อออกจากคุกได้เร็วที่สุดในปี 2060 นอกจากนี้ หนึ่งในคำถามสำคัญที่สังคมตั้งขึ้นก็คือ ทำไมชายอย่างจอร์แดนแม็กซ์วีนีซึ่งมีประวัติอาชญากรรมรุนแรงและพฤติกรรมก้าวร้าวซ้ำซากยังสามารถถูกปล่อยให้อยู่ในช่วงคุมประพฤติได้ ทั้งที่เขาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นบุคคลอันตราย ซึ่งเจ้าหน้าที่คุมประพฤติยอมรับว่า พวกเขาเริ่มกระบวนการเรียกตัวจอร์แดนกลับเข้าคุกตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน หลังพบว่าเขาละเมิดเงื่อนไขคุมประพฤติ และไม่เข้ารายงานตัวถึง2ครั้ง แต่กว่าที่ตำรวจจะได้รับแจ้ง ก็เป็นวันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งช้ากว่าเหตุการณ์ถึง 2 วันเต็ม และในวันถัดมา เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปที่พักของจอร์แดนเพื่อจับกุมตัวเขา แต่กลับไม่พบตัว และเนื่องจากไม่มีคำสั่งด่วนหรือว่าแผนการติดตามที่ชัดเจน เขาจึงยังคงลอยนวลอยู่ข้างนอก หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ หญิงเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกไม่ต่างกัน ว่าเหตุใดคดีนี้จึงถูกปล่อยให้เกิดขึ้น ทั้งที่ชายคนนี้มีประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางว่าว กระทำผิดซ้ำซาก และมีพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างชัดเจน แต่กลับยังมีอิสรภาพในสังคม จนนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครสมควรได้รับ เมื่อย้อนกลับไปในคืนนั้น ค่ำคืนฤดูร้อนที่อบอ้าวในอังกฤษ หลายบ้านเลือกที่จะเปิดหน้าต่างไว้เพราะไม่มีเครื่องปรับอากาศ เป็นไปได้ว่ามีคนได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ แต่กลับไม่มีใครรู้หรือเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเธอได้ทัน สุดท้ายนี้ หญิงอยากให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า อย่าประมาทเพียงเพราะเคยปลอดภัย เพราะโชคร้ายไม่เคยเลือกเวลา และไม่เคยส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแชร์มุมมอง หรือว่าพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ อย่าลืมดูแลตัวเอง และดูแลคนรอบข้างให้ดี และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ